สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูแววนะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้นะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูแววนะคะ จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ เด็กๆคะไปดูกันเลยนะคะว่ากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้ที่คุณครูแววนะคะ จะพาเด็กๆทำคือกิจกรรมอะไรคะเด็กๆไปดูกันเลย
ค่ะเด็กๆคะขั้นตอนที่1นะคะให้เด็กนะคะนำกระดาษสีน้ำตาลนะคะตัด ความยาวประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะและความกว้างนะคะ ประมาณ 6 เซนติเมตรนะคะหรือว่าเด็กๆจะ ตัดความกว้างและความยาวตาม ที่เด็กๆจะออกแบบได้เลยนะคะเด็กๆคะและให้นำดินสอนะคะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะและให้เด็กๆนะคะวาดลำต้นของต้นไม้นะคะหรือเด็กๆจะวาด ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะของคุณครูนะคะได้วาดลำต้นและกิ่ง ก้านนะคะของลำต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆจะนำกรรไกรนะคะมาตัดตามรอยที่เรา วาดลำต้นไว้นะคะ ต่อไปนะคะจะนำกรรไกรนะคะมาตัด ตามรอยที่เราวาดลำต้นของต้นไม้ไว้นะคะเวลาเด็กๆจะใช้กรรไกรนะคะ ควรใช้อย่างระมัดระวังค่ะเพราะกรรไกรนะคะอาจจะทำให้ไปโดนนิ้วของเด็กได้นะคะ ตัดตามรอยที่เราวัดได้เลยนะคะ ตัดลำต้นกิ่งก้านของต้นไม้เสร็จแล้วนะคะจะทากาวนะคะเด็กๆและนำไปแปะกับ กระดาษกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ จะทากาวลงไปเลยนะคะเด็กๆ ค่ะหลังจากที่เราทากาวแล้วนะคะจะนำไปติดกับกระดาษกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในใบงานนะคะเด็กๆนำไปติดเลยนะคะ ค่ะ นำไปติดแล้วจะได้ลำต้นของต้นไม้แบบนี้นะคะเด็กๆต่อไปนะคะเราจะมาทำใบให้กับต้นไม้นะคะเด็กๆเดี๋ยวนะคะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ คลี่ออกมานะคะและใช้กรรไกรตัดตามรอยนะคะ ค่ะจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ พับ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ และใช้กรรไกรตัดนะคะ ค่ะจะได้ออกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ค่ะ และ นำดินสอนะคะ มาวาดค่ะ มาวาดโครงนะคะ เป็นใบไม้นะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะนำกรรไกรนะคะ ตัดตามรอยที่เราวาดเลยนะคะ ค่ะ และเขี่ยออกมาค่ะ จะได้เป็นใบไม้แบบนี้นะคะ เด็กๆ ไปนะคะ ให้เด็กนะคะ พับ ไปมาเฉียงๆแบบนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ เด็กๆ พับจนสุดใบเลยนะคะ และคลี่ออกมานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆทากาวค่ะ และนำไปติดกับใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ค่ะ นำไปติดแบบนี้นะคะ เด็กๆ ทำใบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ จะเป็นใบเล็กหรือใบใหญ่ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะทำใบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาติดแบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆ มีลำต้นแล้ว แล้วก็มีกิ่งก้านแล้วนะคะ แล้วก็มีใบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำผลให้กับต้นไม้ต้นนี้นะคะ เด็กๆ
ค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแววนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานให้คุณครูจ๋าดูด้วยนะคะ เด็กๆ หรือทำคลิปวิดีโอเวลาเด็กๆทำใบงานแบบเสริมประสบการณ์ หรือว่าทำใบงานต่างๆนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ แล้วไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย